ดาน
โอ้
วีคหน้ายังแก้ตัวได้ไม่น่าเกลียด
ปอแอ โมแอพอพานหนึ่ง แบบอะไร
เราไม่ได้คุยกันเหรอ
เฮ้ยแบบหนึ่งเฮ้ย หลานต้องสะกดแล้วว่า
โอ้ยงงสิไอ้ซาด
โหดปะโหดปะ
กรรม
ทำไมเจอพูดเดียวกันอ่ะ
เขาบอกเขากดแต่ว่าผมหยุดแล้ว อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ
เราหยุดแล้วแต่ท่านต่างหากที่ไม่หยุด
สองปืน
เฮ้ยเราเคยเจอนี่ว่ะตีเนี่ยใช่ปะ
เคยเจอเนี่ย
แพ้ปะวะ
ชนะ
แต่ว่า เขาเรียกโซสี่อ่ะสี่ตอบมาเลยดิ
แต่เขาฟีดแค่คนเดียวเองนี่ ใช่ปะ
เอ้ยเจอพี่ออฟป่ะ พี่เอ็ก
แล้วก็ต้องสู้ครับเล่นไปเล่นไป
เจอน้องพลอยอ่ะ
มันไม่กดตอนนี้มันก็กดไม่ได้
กดไปแล้วก็ต้องบวกแล้วไปลุยแผนตามแผนนะอย่าหลุดนะ ไปเข้าตูดเขาลุยเขาออกขวา
ออกขวาจ้ะ
เคลียร์ให้ไวเคลียร์ให้ไว
เฮ้ยแล้ว
มาเลยมาเลยเข้าลึกเข้าลึก ไทม์พีทแล้ว เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
ยิงเสกอยู่ยิงเสกอยู่
ปืนตายปืนตาย
เสกไปแล้วเสกไปแล้ว
พละพละพละตายโอเคสวย
กี่เขาว้ามาเขาว้ามาหาบอล
ยิงเสกอยู่ยิงเสกอยู่เสกตาย
โอ้โหครับ
องค์สิอยู่ด้าน
เฮ้ย
เก็บบอลฟ้ามาเก็บบอลฟ้ามาเก็บบอลฟ้ามา
ไม่ได้ผม
กำลังไปฟ้ากำลังไปฟ้ากำลังไปฟ้า
โซนฟ้าให้หน่อยโซนฟ้าให้หน่อยอย่าเสียฟ้านะโซนฟ้ามา
ได้ฟ้าแล้วได้ฟ้าแล้ว
ยิงนวอยู่นวตกนวตก
มาแล้วมาแล้ว
ใบฟ้าแล้วเสกเก็บฟ้าบอกฟ้า
ยิงอยู่มายิงอยู่
โอเคโอเคฝนอยู่โอ้โหแม่งเอ้ย
ค่ากลางค่ากลางมากลาง
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ยิงอยู่ยิงเสกอยู่ยิงชับบี้อยู่
ฟ้าตกไหมฟ้าตกไหมฟ้าตกไหม
ชับบี้ตกชับบี้ตก
โอเคโอเคที่เหลือเข้ากลางเลยปล่อยเอา ไป
ช่วยฟ้าก็
รีบมาแล้วเข้ากลางเลย
ช่วยพี่ก่อน
ช่วยฟ้าหน่อยช่วยฟ้าหน่อย
เอาแล้ว
หมดเลยไม่มี
บันไลล่ะไอ้เหี้ย
ทำไมอะ
ผมค้าง
ไม่เป็นไร
มาแล้ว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 
กลางเพื่อนกลางอย่า
กลางกลาง
พละตาย
อยู่ไหนก๊อฟ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวครับยิงงงสีอยู่
กลางนะกลางนะบอลอยู่กลางนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงกลางอยู่ยิงกลางอยู่กลางตกกลางตกตัวนึงเข้าเขียวอยู่เข้าเขียวอยู่เขียวตก
เขียวตกเขียวตก
ไหลเลยไหลเลย
ยิงนวอยู่นวนว
damage เขาไม่หนักอะไหลบอลเลยไหลบอลเลย
ตาย
โอ้ยเหี้ย โอ้ผมแลกตอนผมตายว่ะ
เฮ้ยไม่ตอนนี้พี่ลี่เอาพี่ลี่เข้ามาก่อน
แม่งเจ็ด
ลี่อยู่กับพาราขวาล่าง
โอ้ไอ้เหี้ยหลุดเลย
ผมมาแล้วพี่ลี่ ไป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 
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เร็วรีบเข้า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 ปล่อยปล่อยปล่อย
กำลังเข้ากำลังเข้ากำลังเข้า แม่เย็ด ป่วยเอ้ย
บอล
ใครมาเก็บเหลืองอ่ะใครมาเก็บเหลืองอ่ะ
ไม้ดึงได้ปะพี่ดึงปะผมไปช่วยเดี๋ยวช่วย
ดึงมาแล้วจัดการนิพลา
อมสีตายนะเอ้ยไม่ใช่องสีตายพี่ส่งบอลได้นะ
กลางบอลเกิดกลางบอลเกิด
พี่ว่างพี่ไม่ว่างพี่โดน
ผมฝนกลางไว้อยู่ผมฝนกลางไว้อยู่นวขึ้นมาส่งบอล
เก็บ damage หลังหน่อย
ขาดอยู่ขาดอยู่ตายนวตาย
พลาอยู่ตรงกลาง
เข้ากำลังเข้ากำลังเข้า
ยิงแล้วยิงแล้วยิงกลางแล้วยิงกลางแล้วกลางจะล่วงกลางจะล่วง
ฝนกลางอยู่ฝนกลางที่ไม่อยู่
ยังไม่ว่างยังไม่ว่างเสร็จแล้ว
บอกคนดูพี่คนนึงดิ
ใครไปเก็บฟ้า
มาแล้ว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 
ฟ้ามันได้
บอลเขียวบอลเขียวบอลเขียว
แมวเก็บฟ้า
เขียวเข้าเขียวอยู่เข้าเขียวอยู่เข้าเขียวอยู่
ใครว่างใครว่างเต็มเก็บแดงนะผมจะปล่อยแดงนะว่างป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
แดงอยู่
ช้อนแดงนะตกนะเนี่ย
แดงขวาบนมีฟ้าด้วยพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ยิงกลางอยู่
ผมกำลังไปรับพี่ดิพี่ดิได้แล้วเปล่าครับ
ยิงอยู่ไหม
ไม่ได้โดนตามสองตัว
ยิงพลาอยู่
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับ
นวครึ่งหลอด
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่ดีได้แล้วบอกนะ
ยิงอยู่เข้า damage เขาหน่อยเข้าบอลเขาหน่อยซ้ายบน
โอเค
นวครึ่งหลอดเฮียเต็มหลอดแล้ว
ผมตายนะ
เคลียร์ผมเคลียร์ปืนกลางอยู่เคลียร์ปืนกลางอยู่
แคลรี่ดอดอ
ยิงกลางอยู่ฝนกลางอยู่
เราล่วงเราล่วง
บอลกลางเกิดบอลกลางเกิดนวขึ้นมาส่ง
ตายตายผมตาย
ดอล่วงอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ผมโดนโดมรัวเลยว่ะ
ผมเข้าพาเขาอยู่นะ
ฝนกลางไม่อยู่ฝนกลางที่ไม่อยู่
ดูกลางไว้ดูกลาง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ปืนอยู่หลังอ่ะ
ยิงเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่พี่เคลียร์อยู่ยิงนวยิงนว
ชับบี้ชับบี้
ดึงสไลด์ขึ้นค้ำเลยเอาสไลด์ขึ้นค้ำเลยไม่มีอะไร
ยิงอยู่ครับยิงอยู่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 
แคลรี่ดอดอ
ฝน
นวตกนวตกนวตก
เฮ้ยพาราเข้าหลัง
ผมตายผมตาย
ผมดึงนวหนีไปแล้ว
ฝนให้ละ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 ยิงอยู่กลางอ่ะพาราตก
งงสี่ข้างหลังปืนข้างหลัง
ผมหาอยู่ผมหาอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ผมเอาแดงเข้ามา
อยู่หลังเลยหลังเลยหลังแท่นเราอ่ะ
ยิงแล้วยิงแล้วงงสี่ตกงงสี่ตก
แคลรี่
เล่นกันไปเลยเล่นกันไปเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่งงสี่ตายงงสี่ตาย
พลาพลาพลาค้ำกลางพลาค้ำกลางอยู่
ผมยืนแอบหน้าบ้านเราผมยืนแอบหน้าบ้านเราเล่นเลย
ผมยิงพระอยู่ผมยิงพระอยู่
เคลียร์กลางอยู่ยิงกลางอยู่
นวน
ดอจะล่วงรีโหลดอยู่รีโหลดอยู่
โอเคโอเค
โหลดแล้ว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 
ยิงพาราพาราตกเฮ้ยเขาขึ้นไปส่งบอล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 
พี่ดีบอลไม่ได้พี่ดีบอล
ขัดขัดขัดกลางขัดกลางขัดกลาง
ขัด
ขัดอยู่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 
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
เราได้บอลเขาตกบอลเขาตกนำอยู่1,300
พาราเข้าหลังเปิดปะซ้าย
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ดึงพี่ลี่มาตรงกลางแล้วดึงพี่ลี่แล้ว
ผมตายผมตาย
ได้เก็บพี่เอ็กได้เก็บบี้ชับบี้
ได้ผมยืนหน้าบ้านเราผมยืนหน้าบ้านเรา
กำลังขึ้นโหลดกำลังขึ้นโหลด
โอเค
พวกคุณเชื่อป่ะว่าผม